ว้าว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 
자꾸 쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해. I know it's gonna be alright.
สวัสดีครับเขารีบอบครับ วันนี้ผมจะมาทำสิ่งที่ตื่นเต้นมากๆ
ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยอากาศร้อนมาก
สังเกตอะไรไหม
อะไรอะ หุ่นลม
มาดู มานี่
แล้วมันทำไมอ่ะพี่มันก็คือหุ่นลมโง่ๆตัวหนึ่ง
รู้จักไหมว่าปกติแล้วตอนที่แบบว่าเห็นหุ่นลมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าไว้โฆษณาหมู่บ้านโฆษณาอะไรสักอย่างที่แบบหวังให้คน่เรียกเข้ามาใช่ไหมแต่วันเนี้ยฉันจะ
ใช
แอบไปอยู่ในหุ่นลมตัวนั้นแล้วแกล้งคนที่เดินผ่าน
แกคิดว่าหุ่นลมมันเย็นเหรอถึงมันจะชื่อหุ่นลมนะทุกคนแต่มันร้อนมากมันใช้
มันมีลมเป่าขึ้นไป
บี้รู้ไหมว่านั่นคือลมร้อน อากาศถ้าสมมติว่าเราอยู่ในแบบว่าลอนดอนไอซ์แลนด์ลมมันคงเป็นลมเย็นอะที่ดูดเข้าไปอะแต่นี่เราอยู่ประเทศไทย
คิดอย่างนั้นสินะ
ใช่
ตามมาแกคิดอย่างนั้นสินะ
ก็ต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว
คิดว่าคนอย่างฉันมันจะเป็นอย่างนั้นเหรอฉันมันลูกคุณหนู หนู อุปกรณ์ประทังชีพ
มันห้องมันเล็กจังเลยนะ
ตอนแรกอยากเอาใหญ่แต่ว่าเกิดใหญ่มันจะดูแปลกไปคนจะแบบสังเกตเพราะว่าไง
หุ่นลมอะไรใหญ่
ใช่ไอ้อย่างเมื่อกี้แกเดินมาแกสังเกตปะล่ะว่ามันเป็นอะไรใช่ไหม
ไม่สังเกตเลยมองแต่หุ่นลม
เนียนไหม
เนียนมาก
ข้างนอกไม่เห็นฉันใช่ไหม
ข้างนอกไม่เห็นแต่ทำไมข้างในมันโปร่งแสงวะ
อาจจะเพราะว่าข้างนอกแสงสว่างเยอะกว่า พัดลมมี แบตมีไฟมี
แกอยู่ไม่ได้หรอกฉันพูดเลย
นั่นแหละเอาว่าเริ่มปฏิบัติการ
ทัช
เข้ารีบ
ชี่จะมาใช้ชีวิตในที่สาธารณะนะไม่รู้ว่าทัชชี่จะรอดเหมือนช่องอาจุมาหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าทัชชี่อ่ะมันลูกคุณหนู <laughs> ไม่ถึงครึ่งวันอ่ะแกจอดแล้ว
Hey, Gino, you going dumb.
เข้ามาแล้วอย่าปิดก่อนนะมันมีตัวปิดล็อกด้วยนะ เห็นไหมค่ะมีตัวปิดล็อกรีวิวห้องก่อนแล้วกันห้องอาจจะดูแคบๆนิดนึง ไม่นิดอ่ะคือแคบเลยนอนไม่ได้นั่งได้อย่างเดียวแต่ก็ดีกว่าไปยืนตากแดดนะครับผมว่า เฮ้ยมีอะไรบ้างสิ่งแรกเลยนะพัดลม2ตัวมีวิทยุสื่อสารให้มี มาม่ามีขนมประกอบ แป้งมีทิชชู่โอ้ยเหมือนอยู่คอนโดเลยว่ะอ๋อมีน้ำมีแก้ว มีชาม ไมโครโฟนมี อะเอามาทำไมนะ
ตอนนี้ไม่รู้ทัชชี่เป็นยังไงบ้างนะ อยู่ในหุ่นลม Oppa Thuchy Wind Robot
ไอ้หนูเข้ามานี่เซ
แต่เอาจริงป่ะเขาคิดว่าสภาพหุ่นลมทัชชี่เนี่ยมันแอบมีความประหลาดอยู่นิดนึง ด้วยความที่กล่องข้างหลังอะทุกคนมัน
จะพาไปดูของเด็ก
พองๆใหญ่ๆ ประหลาดประหลาดกว่าหุ่นลมปกติที่มันจะแบบว่ามีแค่เสาเดียว
แค่เดินไป
อาจจะมีคนจับได้ก็ได้ว่าข้างในอะมีคนอยู่
สิ่งแรกที่ต้องทำนะตอนนี้คือผมว่า สั่งไรเดอร์มาส่งน้ำก่อนหิวน้ำเย็นมากมันร้อนว่ะมันอบอ้าวมากนะครับตอนนี้
เฮ้ยมีคนเฮ้ยมีคนเฮ้ยเขาไม่สนใจเลยเมื่อกี้พี่มอไซค์ผ่านก็ยังไม่สนใจหุ่นลมเลยอ่ะเป็นอะไรที่เนียนมากเออเขานึกว่าถึงอันนี้ไปเลยเนี่ยหุ่นลมสิ่งที่อยู่ในที่สาธารณะแล้วมีคนเมินของจริง
ฮัลโหล ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนมาฮัลโหล ทำไมไม่รับสายคือตอนนี้ผมว่าเราจะทำอะไรก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าไม่มีใครเห็นหน้าผมข้างในอยู่แล้วอะร้องเพลงอะไรก็ไม่ต้องอาย
เฮ้ยมีคนเดินผ่านหนูคนนึงเขาจะสังเกตปะวะ
คุณคาริของครับ ฮัลโหลอันยองเซโย
แล้วเขาก็ผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
มีรถมา สังเกตมั้งไหมว่ามีอะไรวิ่งวิ่งอยู่ตรงนี้ หุ่นลมไง รถ สนใจหุ่นลมหน่อย ซื้อมาไว้โฆษณามันแพงนะรู้ไหม
เฮ้ยทุกคนมีรถขายของเดินผ่าน มีรถขายของเดินผ่านเฮ้ยเขามองหุ่นลมเรา
ว่าเธอคิดถึงหา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคน มีคนเดินไปแล้ว อุ้ย มีคนเดินไปแล้ว
มีใครสนใจแถวนี้บ้างไหม ก็จริงนะคนไม่ค่อยสนใจหุ่นลมเท่าไหร่เนาะอย่างเราตอนขับรถผ่านก็ ไม่สนใจ บอกหน่อยได้ไหม บอกฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้อง
เขารู้แล้วทุกคนว่ามีคนอยู่ข้างใน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมาทำงานเป็นหุ่นลมครับวันนี้ ใช่ครับเรียกลูกค้าเข้าหมู่บ้านครับผม
น่ารักจริงเลยค่ะ
ตกใจไหมฮะตกใจไหมข้างในนี้เป็นบ้านเลยนะเนี่ยผมอยู่แบบของครบเลยนะดูของครบทุกอย่างเลยเจ๋งไหมฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แกล้งคนได้แล้วหนึ่งคน
ทุกคนตอนนี้ทัชชี่ก็ยังแบบว่าเนียนอยู่ข้างในนั้นอยู่นะแต่ก็แปลกมีคนแบบว่าเข้าไปเล่นกับหุ่นลมด้วยเหรอถ้าไม่ใช่คนเดินผ่านจริงๆเขาไม่มีใครสนใจอ่ะเชื่อปะ
ระบายสี ปูนปลาสเตอร์โอ้ให้มันมาเป็นอย่างนี้เลยว่ะเดี๋ยวนี้ทาง่ายจังปูนปลาสเตอร์
เฮ้ยมีคนมองหุ่นลมเมื่อกี้มีคนมองหุ่นลม
บอกหน่อยได้ไหม บอกฉัน หน่อย เอา เดินเตะขยะแล้วไปเลยไม่สนใจเราสักนิด
เขามองอ่ะเขามองแต่ว่าเขาแบบ ไม่ได้สนใจแอบงงว่าหุ่นลมอะไรมีกล่องน้องฟิวนี้ปะ
โดนมือ
ทุกคนมีคนเดินเข้าไปแล้ว เฮ้ยมีคนเดินผ่านอีกคนแล้ว
ไอ้นี่มันงูเหลือมหรืออนาคอนด้าวะ
เฮ้ย เขาจับอ่ะเขาจับกล่องอ่ะ
ทำอะไรพ่อหนุ่ม
เจอกูแน่ไอ้นักเก่ง ไอ้นักดื่ม ไอ้นักชน ไอ้นักดิ้ง
<laughs> สวัสดีครับ เป็นไงฮะ
ถ้าทางนั้นสบายดีอ่ะทางนี้ก็สบายใจ
หุ่นลมเจ๋งไหม ผมเอามาตั้งเพื่อเรียกลูกค้าเข้าหมู่บ้านครับตอนนี้หมู่บ้านคนหายไปเยอะเลยครับ
คุยอะไรกันไม่รู้อ่ะทุกคนทำไมเขาดูไม่สนใจอ่ะวันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นหรอ
มีมาม่าต้มไหมนะมานั่งกินด้วยกันไหมอ่ะ อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้เหมือนเขาทุกคนเขาบอกว่าเหมือนเขาสงสัยว่ามีอันนี้มาตั้งอยู่ได้ไงเนาะเขาได้เป็นคนพื้นที่แถวนี้อยู่แล้วอ่ะ เมื่อกี้ดูน่าจะเป็นร้านตัดขนหมาขนแมวที่เรามาตัดประจำหน้าหมู่บ้าน เขาคงสังเกตว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลกใหม่ไปจากที่ตรงเดิมเขาเลยเดินมาดูนะ สวัสดีครับ
ไม่มอง ขนาดรถมอไซค์ก็ไม่มอง เฮ้ย มีคุณลุง
ไอติมครับ ไม่ได้กินสักรอบ ไม่ได้กินไอติมสักรอบเลยอยากกินไอติมเอาหวานครับ ลูกแช่ สวัสดีครับ เกือบตกจักรยาน อ๋อนึกว่าจะกลับมาขายไอติมให้ที่ไหนได้มาดู แรกมาแล้ว มาส่ง ผมอยู่บนหุ่นครับ ส่งข้างบนหุ่นได้เลยครับวางไว้ที่มือผมเลย มือผมหิ้วได้ มือผมหิ้วได้ แขวนที่มือได้เลย แขวนที่มือเลยแต่อย่าหล่นนะ แขวนที่มือได้เลยไปถึงมือ วันนี้ครับเท่าไหร่ครับ140หรอแป๊บนึงนะ2 4 6 8 10นี่ครับ ตกใจไหมครับ ผมใช้ชีวิตในหุ่นนี่แหละครับผมสิงร่างหุ่นเรียบร้อย อะไรนะอ๋อนี่ดูดิ เนี่ยพัดลมเต็ม ไม่ร้อนไม่ร้อน ไม่เหลือครับร้อนมากขอบคุณครับ เมื่อกี้เหมือนเขาจะวางบนมือหุ่นจริงๆใช่ไหม
คนมีน้องมาวิ่งเล่น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
กลัวหนีไปแล้ว
เมื่อกี้น่าตกใจจริงหลายคนสงสัยทุกคนเนี่ยตอนเจอหุ่นลมมาตอนเด็กๆเราก็ไปจับเล่นนะเว้ย เพราะเราอยากรู้มันคืออะไรใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้หน้าเขาเบลอจริงก็ตกใจ เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใคร ใครสักคนไหนที่รักเรา
ตอนนี้ยังไม่มีใครผ่านอาชีพสักคน สุดยอดไปเลยเลือกได้เนียนจริง อันนี้ของจริง
ชีวิตซีวิไล เริ่มต้นขึ้นได้ด้วยการ ต้มมาม่าในห้องเรา
ทุกคนตอนนี้เขาสั่งแก๊ปไปนะไม่รู้ว่าพี่เขาจะเข้าใจหรือเปล่าว่าบ้านเราอยู่ที่บ้านลม นั่นคือบ้านของเรา เขาจะให้แกร็บไปส่งของที่บ้านลมนะคะทุกคนมาดูกันว่าเขาจะทำยังไง
อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมา ว้าว เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ เพื่อวันใดที่จะเจอและจะยอมรับและจริงใจ ชั่วนิรันดร์
ทุกคนคะตอนนี้เขาออก มาแล้วออกมาแล้วเขาจะสังเกตไหมอ่ะ ใช่อยู่ตรงหุ่นเลยค่ะ ใใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนั้นเลย เจอไหมคะพี่
ไม่มีใครเลย
อ๋อลองเคาะตรงสีดำอะค่ะมีคนอยู่
มีใครอยู่ไหมเอ่ย
วางไว้ที่มือได้เลยครับ
ฮัลโหล
อยู่ที่มือนี่ครับ
ฮัลโหล
เอาสวัสดีครับเห็นได้ไงเนี่ย
อ๋อ เอาน้ำจากาซี่มาส่ง
อ๋อจากาซี่อ๋อได้ครับ
เขาดูงงๆใช่ตรงนี้เหรอถามจากเขาว่าวิถ้าผมไปเคาะแล้วเขาจะว่าไหมมันเป็นของใครไม่รู้
สรุปจะแกล้งไรเดอร์เราโดนไรเดอร์แกล้งเองตกใจเลยนะเมื่อกี้ สนุกเลยเปิดมาตรงรูเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เจ๋งไหมครับพี่
ผมมันงงเลยอ่ะ
งงเลยอะ
ตอนคุยเห็นน้องก็บอกเป็นบ้านผม อยู่ตรงไหน
อ๋อเนี่ยบ้านผมเองเนี่ยอุปกรณ์ครบเลย
อ๋อ
เป็นไง
โอเค
ขอบคุณครับ
เขาดูงงๆอ่ะเอาจริงเขาวันนี้ฉันเขาว่าเขาดูแบบเฮ้ยทำไมมันมีบ้านอยู่ตรงนี้ด้วย เจอเหมียวด้วย หลับอยู่ดุเปล่าไม่รู้ ดุไหมเราอะ
เข้า เชี่ยแพ้
ทัชชี่จะเป็นไงบ้างไม่รู้นะทุกคน มีมาตักเอง
ร้อนมากตอนนี้ร้อนมากพัดลมเอาไม่อยู่ เปียกหมดเลยนะ เห็นไหม เป็นน้ำเลยขอแป้งเย็นหน่อยแล้วกัน ช่วย มันร้อนมากเลยตอนนี้คือแบบว่าพระอาทิตย์มันส่องมาทางนี้ พระอาทิตย์ส่องแสง แต่งกระจูมาทาง ฉันจูนา โอเคผมว่าถึงเวลาที่ผมต้องออกไปเลยข้างนอกแล้ว ผมไม่ไหวแล้วอาจุมา อาจุมา หยุดหอน อาจุมา
ไปดูนางดีกว่าทุกคน ไม่รู้เป็นไงบ้าง น้องโวยวายเลย เป็นอะไร
กลับบ้านน้ำร้อน ไม่ไหวแล้วเปียกไปหมดเลย
น้องเป็นเด็กน้อยแล้วนึกว่าแกเป็นอะไร
นี่ภารกิจข้างนอกแกเฝ้าภารกิจข้างนอกเป็นไงบ้าง
ร้อนมากคนไม่ค่อยสนใจเลยเพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นหุ่นลมไม่มีใครสนใจน้องทั้งนั้นทุกคน
แต่บางคนก็มานะแบบว่าเหมือนมาจับอ่ะ
มีบางคนมาเล่นเล่นจับแต่น้อยอ่ะ
โอเคครับทุกคนก็ วันนี้ภารกิจเราก็ว่าสำเร็จเพราะแกล้งคนไปได้เยอะเลยและนี่คือการใช้ชีวิตในหุ่นลม1 วัน ก็รอบหน้าอยากให้ใช้ชีวิตในอะไรอีกคอมเมนต์บอกผมไว้เลยนะ วันนี้ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
ไหวแล้ว
ผมจะออกไปตากแอร์ที่บ้านแล้ว บ๊ายบายครับ เอ้ยแมลงสาบ
ตัดสั้น
แมลงสาบแมลงสาบแมลงสาบ
เอาเรามาเฝ้าหุ่นลมแล้วก็เว้นกลับเราเดินกลับไง
มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้